ค่ะคุณเยาวลักษณ์คะอดีตนายกรัฐมนตรีก็เข้าแถลงปิดสำนวนคดีถอดถอนกรณีไม่ระงับยับยั้งปล่อยให้เกิดการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติด้วยตนเองนะคะพร้อมมั่นใจในการชี้แจงข้อมูลขณะเดียวกันก็หวังว่าสภานิติบัญญัติแห่งชาตินั้นจะให้ความเป็นธรรมค่ะส่วนมาตรการการรักษาความปลอดภัยวันนี้มีการวางกำลังตำรวจนครบาลสามกองร้อยดูแลความเรียบร้อยค่ะ ค่ะโดยการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติวันนี้ก็เริ่มขึ้นเมื่อเวลา สิบนาฬิกานะคะเพื่อพิจารณาวาระเร่งด่วนดำเนินกระบวนการถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งกรณีไม่ระงับยับยั้งปล่อยให้เกิดการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวซึ่งวันนี้ค่ะอยู่ในขั้นตอนของการรับฟังคำแถลงการปิดสำนวนคดีด้วยวาจาจากคณะป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ในฐานะผู้กล่าวหาและจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้ถูกกล่าวหาค่ะทั้งนี้ก่อนเปิดการประชุมค่ะนางสาวยิ่งลักษณ์เปิดเผยว่าวันนี้มีความพร้อมที่จะชี้แจงต่อที่ประชุมสนช.เพื่อสรุปรายละเอียดให้ประชาชนและสภานิติบัญญัติแห่งชาติรับทราบเพื่อพิจารณาตัดสินใจก่อนลงมติและไม่กังวลต่อกรณีที่ไม่ได้เดินทางเข้ามาชี้แจงด้วยตนเองในวันที่ต้องตอบข้อซักถามกรรมาธิการซักถามค่ะเพราะไม่ได้มีเจตนาที่จะหลีกเลี่ยงแต่เป็นการใช้สิทธิตามข้อบังคับการประชุมจึงมอบหมายให้รัฐมนตรีมาชี้แจงแทนเพราะรู้ถึงข้อมูลรายละเอียดส่วนจะตอบคำถามทั้ง สามสิบห้า คำถามหรือไม่นั้นนะคะก็จะดูในที่ประชุมวันนี้ค่ะแล้วก็นายกรัฐมนตรีก็ยังมีกำลังใจดีจากทุกภาคส่วนด้วยค่ะ
พร้อมค่ะก็จะได้มีโอกาสชี้แจงในส่วนของการแถลงปิดคดีค่ะซึ่งก็จะเป็นการสรุปรายละเอียดทั้งหมดตั้งแต่ต้นมาให้ พี่น้องประชาชนแล้วก็รวมถึงทางสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติด้วย ค่ะ ค่ะจริงๆต้องขออนุญาตเรียนว่าดิฉันเองก็ไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นนะคะเพราะว่าก็คิดว่าในส่วนของรัฐมนตรีที่เราเคยมีการมอบหมายรัฐมนตรีจะรู้ในรายละเอียด แล้วก็ในส่วนของข้อบังคับก็เปิดให้ค่ะก็เลยก็เลยได้ให้มอบหมายของทางรัฐมนตรีมาค่ะไม่มีเจตนาเป็นอย่างอื่นจริงๆ
ขณะที่มาตรการรักษาความปลอดภัยรอบอาคารรัฐสภานะคะก็ได้มีการวางกำลังตำรวจจากนครบาลสามกองร้อยซึ่งเริ่มตั้งแต่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้านะคะเป็นชุดจากตำรวจนครบาลสี่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของบริเวณถนนอู่ทองในหน้าอาคารรัฐสภาเป็นตำรวจจาก นครบาลหนึ่งนะคะรวมทั้งบริเวณแยกขัตติยานีก็เป็นกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะทั้งนี้ก็เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบตำรวจนครบาลแล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่ทหารคอยดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่รอบอาคารรัฐสภาขณะเดียวกันจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการข่าวที่เป็นกลุ่มมวลชนออกมาเคลื่อนไหวค่ะที่ที่ประชุมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติล่าสุดนะคะก็เสร็จสิ้นกระบวนการแถลงปิดสำนวนคดีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งแล้วค่ะซึ่งก็จะมีการกำหนดวันลงมติถอดถอนก็คือในวันพรุ่งนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมค่ะคุณเยาวลักษณ์คะ